เดี๋ยวก่อนจะไปตามปลาหมอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่โปรโมชั่นพิเศษก่อนนะคะ ด้านหน้าค่ะที่เห็นนี่ค่ะ วันนี้นะคะทางด้านของสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันรับฤดูฝนค่ะสำหรับผู้ชม News One นะคะ มี สอง ผลิตภัณฑ์ยอดนิยมมาแนะนำก็คือ Quercetin Zinc Plus Herb นะ ประกอบไปด้วย quercetin ก็คือสารสกัดจากหอมแดง หอมแดงกินแล้วเป็นไงคุณพี่ แก้หวัดใช่ไหม
หอมแดงแก้
ไวรัส
กระตุ้นอะไรนะ
อืม
ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ด้วยเหรอคะคุณพี่
น่าใช่
แต่คนแขกชอบกินหอมแดง
หอมแดง หอมแดง
เออ
หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่นี่เสริมกระดูก
หอมหัวใหญ่ อ่ะ
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
นะหอมหัวใหญ่นะ
เออเออเออ
ส่วนกระเทียมนี่ ป้องกัน การอะไรเม็ดเม็ดโลหิตแข็งตัว
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็
ความดันไงความดันก็
มะเร็งความดันด้วย
อ่า quercetin ที่สารสกัดจากหอมแดง มีวิตามินซี มี zinc มีสมุนไพรอย่างใบบัวบก แล้วก็ผงเจียวกู้เหลินนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ากินในช่วงที่ตอนนี้โอ้กำลังหน้าฝน ต้องดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกาย ก็ควรจะรับประทาน ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะไปรับประทานด้วยนะ อันนี้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ลูทีนแอนด์ซีแทนทีนนะคะ ก็คือวิตามินบำรุงสายตาที่มาพร้อมกับน้ำมันปลาโอเมก้าสาม เพราะว่าปัจจุบันคนนั่งจ้องหน้าจอนานๆ แล้วก็ไปดูพวกแล็ปท็อปนะ เอ่อ iPad อย่างเงี้ย iPhone เงี้ย จ้องนานๆ แสงเข้าตาตาพร่ามัว
อืม
ก็ต้องมีวิตามินช่วยในการเสริมนะคะ สองตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางด้านของสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ นำมารวมในโปรโมชั่นพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาท จากปกติซื้อสองตัวเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาท
อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บริษัทคางดำเขาก็มีสินค้า
อะไร
อ้างไว้มีโอเมก้ามีปลาโอเมก้ามีอะไรโอเมก้านะ
อย่าบอกว่าเอาคางดำไปทำโอเมก้านะ
ก็ไม่รู้ว่าบริษัทคางดำเขาโปรโมทกันใหญ่ตอนนี้
เออจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ
สินค้าสองตัวใช่
อ๋อ อ๋อ
ไปดูสิ
อ๋อ ไปเรียกเขา <laughs> บริษัทคางดำ
คือคือ ตอนแรกไปดูบริษัทว่าใครบริษัทอะไรอ๋อชื่อไปซ่อนไว้ข้างในนู่น
อ๋อ
ก็จะรู้ตัวอ๋อบริษัทคางดำนี่เอง
อ๋อ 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 นะ เออ นี่ อ่ะ อ่ะ นี่ เอาหยิบมาฝากกันนะคะ อย่าลืมนะคะสมุนไพรต้องบ้านพระอาทิตย์
เออาร์ก็โอเมก้าทรีเออาร์ก็โอเมก้าทรีอาหารทุกอย่าง
มันช่วยอะไร โอเมก้าทรี
อาหารทุกอย่างมีโอเมก้าทรีโอเมก้าทรีหมดเลยนะ
บำรุงสมองใช่ไหมคุณพี่
บำรุงสมองบำรุงอะไรทุกอย่างที่เขามีนั่นน่ะ
ระบบประสาทเอ่อ
ใช่ ที่จริงมันก็มีอย่างอื่นที่บำรุงสมองได้ก็คือวิตามิน บี สิบสอง
บี สิบสอง ด้วยอืม
ใช่
ก็หารับประทานกันนะคะ อ่ะ ส่วนเรื่องของกรณีปลาหมอคางดำ วันนี้อนุ แหมเขาชื่อน่ารักนะ อนุกรรมาธิการ แต่เขาเรียกสั้นๆว่าอนุปลาหมอคางดำนะ บุกไปที่กรมประมงค่ะ ไปถามหาข้อมูลการนำเข้านะ ก็พบว่าได้คำตอบชัดเจนว่าเอกชนที่มีการนำเข้าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย เหมือนกับทำผิดขั้นตอนหรือว่าทำไม่ครบตามระเบียบ ไม่มีการส่งคลีบปลามาเก็บ ดี เอ็น เอ ที่กรมประมง
อะไรที่เขาทำลายหลักฐานเขาต้องทำสิครับคุณ ลูกไก่เขายังไปทิ้งทะเลได้เลย
อุ้ยอย่างนั้นเลยนะ
อ่า
บอกว่าปี หกสิบ เนี่ยไปตรวจยังเจอปลา แล้วบอกว่าตัวคลีบเนี่ยมันยังมี ดี เอ็น เอ ชัดเจนนะคะ นี่นี่คนที่ไปก็คือนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรือง สสบัญชีรายชื่อก้าวไกล เป็นประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุแนวทางแก้ไขปัญหา ผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำนะคะ ชุดนี้ก็มีทางด้านของคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ไปด้วยนะ เขานำทีมเข้าไปประชุมกับอธิบดีกรมประมง เข้าไปตรวจห้องเก็บตัวอย่างนี่แหละที่ใครไม่เคยเห็นนะ ห้องเก็บตัวอย่างปลาที่ดองไว้ในขวดโหล แล้วก็มีห้องธนาคาร ดี เอ็น เอ และห้องปฏิบัติการจีโนมสัตว์น้ำเพื่อทวงถามหาหลักฐาน ข้อมูลการนำเข้าของปลาหมอคางดำของบริษัทเอกชน และเอกสารในการส่งมอบตัวอย่างปลาที่บริษัทเอกชนอ้างว่าส่งให้กรมประมงแล้ว คือฝั่งนั้นน่ะเขาอ้างว่าส่งแล้ว แต่ปรากฏทางด้านของกรมประมงยืนยันว่าไม่พบหลักฐานการรับตัวอย่างปลาทั้ง ห้าสิบ ตัว เออ ปลาหาย
ทุกวันนี้ ไอ้บริษัทคางดำก็เป็นต้นตอของพืช จี เอ็ม โอ พืชผีดิบนี่ไง
อืมอืมอืม
เอาทดมาทดสอบฝ้ายบ้าง ข้าวโพดบ้างอะไรบ้างสารพัดอย่างหลายพืชนะสุดท้ายเกสรมันปลิวไปทั่ว
มันมันต้องเช็คย้อนหลังไปนะคุณพี่ว่าอ่าถ้าเกิดสมมติฝั่งนั้นเขาอ้างว่าส่งส่งมอบแล้วอ่ะ แล้วยุคนั้นเป็นอธิบดีคนไหนอ่ะ ควรรับผิดชอบเปล่า
ปลอบประสบเขาบอกว่าเขาไปฝังไว้ไปฝังไปตรวจดูสิไปงัดขึ้นมา
ไม่งั้นขึ้นมาใช่ไหมคุณพี่เออเออ
ใช่ไหม คือจะอ้างว่ามันเปื่อยเน่าย่อยสลาย เขาเห็นฟอสซิลของปลาเมื่อหมื่นปีที่แล้วในซอกหินยังไม่เห็นเหรอ
อืมอืม
คุณต้องให้คุณปลอดประสบเป็นที่ปรึกษา
อืม ต้องให้ปประสบมาด้วย
เขาเป็นอธิบดีกรมประมงเก่าเขารู้หมดใช่ไหมแต่เขาจะพูดจริงมากแค่ไหนเราไม่รู้แต่ว่าคุณต้องให้เขา
อืมอืม อ้าว
ปฏิญญา
ปฏิญญาปลาหมอคางดำ
ยื่นปฏิญญา ปลาหมอคางดำบอกว่าคุณตอนนี้ถึงเวลาทำประโยชน์ประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองแล้ว
ต่อชาติบ้านเมืองนะ เออเออทำคุณไถ่โทษมาสิ
อ่า ใช่
เออ อย่างนั้นนะ
ให้เขาเอาความรู้จากเขามาให้ได้เยอะไปปล่อยอยู่บ้านทำไม
ไม่ควรปล่อยให้อยู่บ้านนะคุณพี่เออ
เออให้ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกนี่
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ
เอาความรู้มากระจายทั่ว
กระจายให้ทั่ว เออเออก็บอกว่าตอนนี้ทางด้านของอนุกรรมาธิการได้รับการตอบตอบกลับจากกรมประมงนะคะ โดยหนึ่งคือรายงานการขออนุญาตของบริษัทเอกชนที่นำเข้าพันธุ์ปลาหมอคางดำเข้ามาวิจัย ครอบครองแบบมีเงื่อนไขอย่างไรเออและแผนโครงการวิจัยที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบไหน คือทางกรรมาธิการยังไม่เห็นรายละเอียดคำขอในเอกสารว่าเป็นยังไง แล้วกรมประมงอนุญาตอย่างไรในปี สี่เก้า และปี ห้าสาม แล้วก็รายงานการประชุมปี ห้าสาม และปี สี่เก้า มีรายละเอียดเบื้องต้น โดยปี ห้าสาม บอกว่ากรมประมงเก็บตัวอย่างคลีบปลา แต่ปี สี่เก้า ทางบริษัทเอกชนไม่ได้มีการส่งคลีบมาให้เก็บยังไง
คือ คือ คือผู้กองนะ
อืม
มีภารกิจมากเลยที่จะทำตลอดชีวิตหนึ่ง
กำจัดปลาหมอ ทำไง
คุณต้องไปจัดการสังคายนากรมวิชาการการเกษตร
อ่า
นะ
อืมอืม
นี่ต้นตอของหลายๆเรื่องเลยที่เกิดขึ้นมาในประเทศนี้
อ่ะสอง
นะ สอง
ไปกรมประมงได้ไหม
กรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์
ตรวจดูคุณภาพของสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงหลายแหล่ที่ทำเป็นปศุสัตว์เนี่ยมันมีสารพิษเจือปนปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืมอืม
นะ
อืม
แล้วก็ แน่นอนคุณต้องไปประสานงานกับสินค้าประมงที่อยู่ในตลาดว่ามันมีฟอร์มาลีนมี
อืมอืม
สินค้าที่เป็นพิษอะไรมากมาย
เออ
โอ้ยผู้กองมีงานเยอะล่ะถ้าจะทำนะ
งานเยอะเลยเออเออ
นะรวมถึง
หมูเถื่อนเอามาอีกไหมหมูเถื่อนอีกไหม
หมูเถื่อนไก่เถื่อน
หมูเถื่อนเออเออ
ต้อง ทำให้ดีนะต้องจัดการให้เต็มที่เพราะว่ามีมี
ค่ะ
ถ้าคุณจะทำให้ให้สวยคุณต้องจัดการพืช จี เอ็ม โอ เนี่ย
ค่ะ
ไปไล่ล่าให้ได้ว่าพืช จี เอ็ม โอ เนี่ยมันตกค้างที่ไหนบ้าง
อืม
แล้วเรารู้ว่ามะละกอที่เรากินทุกวันนี้
อืม
ถั่วเหลืองข้าวโพดทุกวันนี้
ค่ะ
มันมีสาร จี เอ็ม โอ ปนเปื้อนอยู่ด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
อืม
สุขภาพของประชาชน
อืม
ผู้กองมีภารกิจเยอะ
เยอะอืมอืม
ต้องหาคนที่มีความรู้ไปช่วยจัดการ
อ๋อ
นะ
ฮะ
แล้วต้องคนที่มือสะอาดด้วย
มีเหรอ
นะ
มีไหม
ห้ามแบมือ
ถ้า <chuckles> ถ้าแบมือ แบมือมานี่ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
เออแบขอมาเลย
ห้ามเขียนตัวเลขบนฝ่ามือ
อ๋อห้ามเขียน
ห้ามเขียนความรักซึ่งกันและกัน
ห้ามไม่ต้องเขียนความรักให้กัน
ไม่ต้อง
รักเท่าไหร่ไม่ต้องเขียนเท่านั้น
แล้วไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนอ่า
ไม่ต้องเขียนเออเออ เออนี่นะ
แล้วต้องไปจัดการบรรดาพวกที่ทำไร่เลื่อนลอย
อืม
ถางป่า
ทำไปทำมาระวังไปเจอคนเดียวหมดเลยนะเนี่ยคุณพี่
ก็คนเดียวนั่นแหละ
เอาไป
ก็คางดำนั่นแหละ
รวบไปรวบมานะเจอบริษัทเดียวนะ
ก็คาง ก็คางดำนั่นแหละ
เออเออเออ
ไอ้ที่ไปทำลายถางล้างถางป่า
ค่ะ
เผา เพื่อทำไร่ข้าวโพด
อืม
นะ
อืม
ข้าวสาลีทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ทั้งทำลายหน้าดินทั้งหมดเนี่ยนะใช้ปุ๋ยเคมีเกิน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 เหตุ
อืม ค่ะ
มันก็บริษัทเดียวนี่หว่า
เออบริษัทเดียวนะพูดมาทั้งหมดนะ
แล้วก็ไปดูกิจการโรงฆ่าสัตว์ด้วย
เออเออ
ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าถูกหลัก
ถูกต้องหรือเปล่าเออเออ
อนามัยไหมใช่ แล้วดูว่าหมูที่มาขายต่างประเทศเป็นหมูอายุมากหรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วอายุมากก็ไม่ได้นะ
ฮะ หมูแก่มันมันข้าวหมูแก่มันหลอกขายคนไทยกินได้ไง
อืมเอาทำไมหมูหมูแก่กินไม่ได้เหรอพี่
มันเหนียวมันหนังมันเหนียว
มันเหนียว อ๋ออ๋ออืม
ฮะ นี่อะไรเนี่ย
นี่คือไข่ของปลาหมอคางดำ
ที่ที่มันที่มันอยู่ในปากมันใช่ไหมเห็นไหม
อืม การที่มันมีความพยายามที่จะปกป้องไข่มันทำให้มันมีอัตราในการรอดชีวิตในธรรมชาติสูงกว่าสัตว์ทั่วๆไป กำจัดเท่าไหร่ก็กำจัดไม่หมดก็นี่ไงล่าสุดทางด้านของเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าที่ไปปล่อยปลากระพงปลากระพงเนี่ยนะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่าตัวปลากระพงเนี่ยมันไม่กินปลาหมอคางดำตัวใหญ่กับลูกปลาตัวจิ๋วๆขณะที่ตัว หนึ่งถึงสอง นิ้วยังพอกินบ้างทำให้ปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมด เขาก็บอกว่าไอ้ที่ปล่อยปล่อยไปเป็นล็อตๆเนี่ยไม่รู้จะช่วยได้แค่ไหนนะฮะ บอกว่ารัฐเนี่ยควรจะต้องรับซื้อต่อเนื่องนะคะแล้วก็ปลาหมอคางดำมันอึดมันถึก ตัวมันเนี่ยไข่เนี่ยที่อยู่ตามดินน่ะคิดดูขนาดไม่มีน้ำแล้วนะสูบน้ำตากแดดจนบ่อแห้งมันก็กลับมาขยายพันธุ์ได้
ใช่ มันเป็นสุดยอดของสัตว์ในในปฐพี
อืม
ไม่มีใครเกิน นะ สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดนี่มันสุดยอดมากจริงๆนะ ดูดิ เกล็ดมันเนี่ยแข็งโป๊กเลยเนื้อก็ไม่เคยมี ตัวเป็นแบน เนื้อไม่มีเลยนอกจากว่าคุณ ตัดตัดครีบออก แล่พุงเอาเครื่องในออกนะตัดหัวทิ้ง แล้วก็ตากแดดทำเป็นปลาแดดเดียวแล้วทอดกรอบทอดเหมือนปลาตะเพียนทอดกรอบอ่ะ แต่ก้างมันแข็งอ่ะดูดิดูครีบมันดิ กินไปมันทิ่มพุง ตามมันเห็นไหมมีความแค้นไหมเห็นไหม
นี่นี่คุณพี่เห็นไหมเนี่ยไข่เพียบ
เห็นไหม ไข่มันไม่ไข่มันไข่ปลานั่นเลยริวกิวเลยนะ นะ
อืม
ไข่เม็ดใหญ่อย่างนี้เลย
แต่เขาบอกว่ามันปล่อยให้เป็นปัญหามานานเป็นสิบปีแล้วไง
อืม เรามาเลี้ยงในบ้านสักสองสามตัวได้ไหม
อุ้ยอย่างนั้นเลยนะคุณพี่ระวังมันกินคุณพี่เข้าไปด้วยนะ มันหิวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราเราเอามาใส่ในโอ่งเดียวกับปีรัญญาเนี่ย
อือหือ
ดูซิว่าใครจะกินใคร นี่นะ อะไรไข่ที่อยู่ในท้องไข่อยู่ในปากได้ไง ผิดผิดผิดมนุษย์ไม่ผิดผิดวิสัยสัตว์
เขาอมไว้เขาอมไข่ไว้
เออ อะไรเนี่ย
แปลกมากเลยนะเออนะทำทำ
ไข่ต้องอยู่ในท้องสิไข่ต้องมีท้องนี่มีเยอะโอ้โห
นี่ดิดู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 
คืออย่างเงี้ยกำจัดง่ายเพราะมันเป็นฝูงไง ลากอวนอวนถี่เนี่ยนะวบหัวนั้นก็ขึ้นมาเป็นเขาได้ตั้งกี่กี่สองแสนกิโลไม่เห็นเมื่อวานนี้เขาจับได้
อือหือ
นี่เห็นเลย
เยอะมากนะ
มันไปเหมือนเหมือนเหมือนฝูง เหมือนฝูงที่ อ่าพวกอะไรนะพวกโอ้โหเนี่ย
ใช่ใช่อ๋อนี่เหรอที่เขาไปไปล่ามาใช่ไหมคะ
อ่า เยอะอย่างนี้เลยอ่ะ คุณทำอาหารสัตว์นี่นะ
เอาไปป่นเนาะ
อ่าทำอาหารสัตว์แต่ว่า ถ้าเขาซื้อสิบห้าบาทต่อกิโลนี่ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงขายอีกอ่ะ
อืม นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะคือตอนนี้เขาบอกว่าปัญหามันถูกส่งมาประมาณสิบปีแล้วมันไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังตั้งแต่ตอนนำเข้ามาใหม่ๆแล้วเริ่มระบาดในหลายจุดใช่ไหมคะ
โอ้โหเต็มเรือเลยไหม
และที่ที่วันก่อนเขาบอกว่า แนะนำให้ใช้วิธีการใช้อะไรไฟฟ้าใช่ไหมคุณพี่
อ่าไฟฟ้าช็อต
แล้วคือแล้วพี่บอกว่ามันใช้ได้ถ้าสมมติว่าปลาอื่นมันไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็มีคนพูดอย่างนั้นบอกว่าก็อนุมานว่าหลายที่มันก็ไม่มีปลาท้องถิ่นเหลือแล้ว
หรือว่าคุณยิงปืนลูกซองในน้ำ
หืม
เอาปืนจุ่มในกระบอกน้ำเนี่ยแล้วยิงตุ้ม
คือต้องต้องกำจัดพร้อมๆกันครั้งใหญ่ให้หมดแล้วค่อยเอาพันธุ์ปลาไปปล่อยใหม่พันธุ์ปลาที่เลี้ยงอ่ะ
ใช่ ใช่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 ปิดหัวปิดท้ายแม่น้ำเลย
ต้อง ต้องเริ่มใหม่
ปิดหัวปิดท้ายแม่น้ำเลย
อืม
นะ แล้วลากอวนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
จากหัวน้ำ คุ้งปิดปิดล็อกล็อกล็อกลากอวนขึ้นมาเนี่ย มันจะไข่ทันไม่รู้ไป
อืมอืมอืม
ใช่ไหม เยอะจริงๆนี่คือ
ใช่ใช่
นี่คืออาหารนะ
อืมนะ
แต่เป็นอาหารที่คน บอกมันเป็นภัยต่ออาหารอย่างอื่น
ใช่
ดูสิ ครีบมันก็น่ากลัวเลยไหม
คือมันไปมันไปอยู่ตรงจุดที่มันเป็นแหล่งที่มันเป็น เอ่ออาหารทะเลใช่ไหมคุณพี่ เวลาอาหารสัตว์สัตว์ทะเลอ่ะมันมันเข้ามาวางไข่มันมามาวางชายฝั่งไง
อืม
ไอ้นี่ก็ดักรอกิน
อ่าใช่
ใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ในน้ำกร่อยได้อยู่ในน้ำจืดได้
น้ำอุตสาหกรรมยังได้เลย
เออ
น้ำเน่าเนี่ยคลองแสนแสบเรามาปล่อยดูสิ
ค่ะ
รับรองอยู่ได้สบายมากชอบด้วยบอก
ชอบด้วย <chuckles> เออเอาเอาเอารอดูว่าจะจัดการปัญหานี้ยังไงนะคะ
เออ นี่เป็นปัญหาอะไรนะเป็นเป็นวาระแห่งชาติเลยนะ
เออโอ้นี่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 ฝั่งฝั่ง ซี พี เอฟ เขาก็มีนะ เออเขาก็เขาก็รีบขับเคลื่อนโครงการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำขานรับนโยบายรัฐบาล
เข้าไปสารภาพ สารภาพบาปเหรอ
ไม่ใช่ ห้าโครงการเร่งด่วนเออนี่ประสานสามมหาวิทยาลัยชั้นนำบูรณาการเชิงลุกเออแบบนี้มีทุกคำ
ล้างบาปเหรอ มันไม่ใช่ที่สิ่งที่คุณจะทำคือหนึ่ง
หนึ่ง
คุณต้องเกณฑ์พนักงาน เซเว่นอีเลฟเว่นให้หมด
มาจับอ่ะ
เกณฑ์พนักงานโลตัสแมคโคร
เออ ทำไงจับขาย
แล้วก็ ในเครือทั้งหมดเนี่ยนะ ตามล่า
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ นะแล้วให้รางวัลด้วย
อืมอืม
เอาเงินคุณให้รางวัล
อุ้ย
นะ
เออ
เซเว่นอยู่สาขาไหนใกล้แม่น้ำสุดก็ไปที่นั่นเลย
สงสารพนักงานนะคุณพี่ น้องสงสารพนักงาน
โบนัสมีใช่
โบนัสมีใช่ไหมคุณพี่นะอ่ะ
เก็บเงินไว้ทำไมตายก็ไปไม่ได้
เออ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  รู้ได้ไง เขาอาจจะถามว่ารู้ได้ไง <laughs> กำลังหาวิธีเอาไปด้วยอยู่
ใส่เช็คเขาไว้เหรอ
เออใส่เช็คเผาไปนะวันนี้นะคะในสภานะคะส่วนของสภาสูงเขาก็ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับประธานวุฒิสภาเป็นไปตามคาดเออต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าล็อกมายังไงก็ได้ไปอย่างนั้นเลยโดยประธานวุฒิสภาเนี่ยก็เป็น ตำแหน่งที่คุณมงคลสุรสัจจะนะคว้าไปด้วยคะแนนเสียงโอ้โหนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียง นะมันก็บางคนก็มองว่าเออมันก็จะเป็นโชว์เป็นการโชว์ว่าตอนนี้ฝั่งนั้นน่ะเออเขากุมได้กี่คะแนนแล้วเขาคะแนนเขาเพิ่มทุกวัน
ฉะนั้นโหวตนายกได้นอนมาแน่นอนถ้าโหวตนายกปุ๊บนอนมาเลยว่างั้นเถอะ
อัดฉีดดีอะไรเงี้ยนะ มันโหวตไม่ได้แล้วไงนายกอ่ะโหวตไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเขาก็แบบ
ทำไม
ข้อบังคับรัฐธรรมนูญ
นี่สวใหม่ไม่ใช่เหรอโหวตได้ไม่ใช่เหรอ
สวใหม่แต่โหวตนายกไม่ได้สิโหวตนายกไม่ได้โหวตได้แต่กรรมการอิสระ
อ๋อ
เออนี่นี่นี่
งั้นนายกใครโหวตได้อ่ะส
ฮะ
สสโหวตได้อ่ะ
สสโหวตไงเออนี่
อ๋อนี่เป็นงานเฉพาะกิจโหวตให้ลุงตู่คนเดียว
คุณ จบไปแล้วน่ะ
โหวตให้เศรษฐาอีกคนหนึ่ง
เออ ภารกิจเออเฉพาะกิจจบไปแล้ว
เดียวจบแล้วปิดแล้วไหมนะ
ปิดปิดไปแล้วปิดไปแล้วนี่คุณมงคลสุรสัจจะนะคะก็ได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนนะ คู่แข่งอีกสองคนที่คะแนนที่ห่างมากเลยนะ อาจารย์นันทนาที่บอกว่าอิสระนี่สิบเก้าคะแนนเองนะเดิมบอกว่ามีสามสิบกว่าคะแนนแล้วก็
อ่าเขาบอกเขามีกลุ่มอิสระเขาเป็นสามสิบคนคนใช่ไหม
ใช่ไม่รู้อิสระหายไปไหนหมด
นั่น นั่นทำไมหายไปไหนมีงดออกเสียงสี่เสียงด้วยนะอะไร
เออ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 แล้วอีกคนอีกอีกท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นสวสีขาวก็ได้แค่สิบสามคะแนนหมอเปรมหมอเปรมหมอเปรม
หมอเปรมเนี่ยนะเปรมหมอแปรเนี่ยนะ
หมอแปดเนี่ยแหละหมอแปดเนี่ยแหละพี่ นี่
เขาคิดยังไงถึงลงอ่ะ
ฮะ
เขาคิดจะได้อ่ะ
เขาก็ต้องลงไปอย่างนั้นเออมันมีขยับ acting ส
มีมีแสงมีแสงสีมีข่าวเป็นข่าวว่ากันเลยใช่ไหม
ิคนเราอ่ะ เออเป็นข่าวเป็นข่าวเป็นข่าว
เป็นข่าวใช่ไหม
ทีนี้เขาก็พูดถึงประวัติของคุณมงคลสุรสัจจะเออน่าสนใจเพราะว่าเดิมทีเป็นคนสระบุรีนะคุณพี่แล้วก็ไปจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์มรามคำแหงปีสองหนึ่งจบโทนิด้าคุณพี่ขาแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ผ่านหลักสูตรในอำเภอหลักสูตรนักปกครองจนกระทั่งประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะจากปลัดอำเภอศรีเชียงใหม่ที่หนองคาย ก็มาเป็นปลัดอำเภอธัญบุรีติดกรุงเทพนี่เองปทุมธานี ทำให้ได้เข้าไปสนิทสนมกับนักการเมืองคุณพี่โดยสนิทสนมกับนักการเมืองขั้วแรกที่เขาเข้าไปเนี่ยคือไปสนิทสนมกับคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ก่อน
โอ้โห
โอ้โหนะ <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ
คือคือ เวลา เวลาคุณจะหาเพื่อนเนี่ยคุณต้องสืบประวัติดูก่อนว่าเป็นคนดีคนแบบไหนใช่ไหม
คนแบบไหนคนแบบไหน
บุคลิกนิสัยใจคอเป็นอย่างไรบ้าง
เออใช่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 เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ
ใช่ไหม เออ
เออนี่
แล้วคุณก็รู้ว่าคุณสมศักดิ์คุณเสริมศักดิ์เนี่ย
นะ
มีอะไรอุปนิสัยอย่างไรบ้าง
เป็นยังไงอ่ะรู้แต่ว่าภรรยาดุ
อ่า ไม่สามารถเป็นอิสระในชีวิตได้
เออ
บางช่วง
เอาบางช่วง
ออกนอกบ้านได้เหมือนเดินขึ้นสวรรค์อะไรว่างั้นเลย
<laughs> เมียดุใช่ไหมภรรยาดุนะ
ใช่ใช่ตอนเช้าถูกบังคับให้ดู
คุณเสริม ดูอะไร
ชุดปิจาม่าในห้องครัวนะ
<laughs> พูดไป คุณเสริมศักดิ์เนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นรองผู้ว่าปทุมอยู่แล้วก็ตัวของคุณมงคลเนี่ยไปเป็นปลัดอำเภอธัญบุรีเลยสนิทสนมกันถึงขนาดตามไปรับราชการที่นครพนมเมื่อคุณสมศักดิ์เป็นผู้ว่าที่นครพนมด้วยก็แสดงว่าสนิทสนมกับเส้นการเมืองมาตลอด เนาะพี่นะหลังจากนั้นคุณมงคลกลับมาเป็นอำเภอในอำเภอที่คลองหลวงปทุมธานีขยับไปเป็นรองผู้ว่านะคะผู้ว่ารองผู้ว่าที่บุรีรัมย์รองผู้ว่าที่ศรีสะเกษแล้วก็ไต่ขึ้นไปเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์แล้วก็มาเป็นอธิบดีกรมการปกครองใช่ไหมเขามีพัฒนาชุมชนก่อนแล้วก็มาเป็นกรมการปกครองจบที่ตำแหน่งหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทย โดยเป็นใหญ่เป็นโตช่วงที่เป็นอธิบดีกรมการปกครองก็เป็นยุคที่คุณชวรัตน์ชาญวีรกูลเนี่ย
อืม อ่า
มาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
โอ้
ยุคนั้นคนก็บอกว่าอยากได้ดีต้องจบมหยาม
โอ
<laughs> จำได้ไหม
้
อยากได้ดีต้องจบมหยาม เออต้องคือต้องสนิทกับศักดิ์สยามอะไรตอนอย่างนั้นไง
อืม อ๋อ
ใช่ไหมล่ะต้องเรียนเน ไม่ใช่เนตินะ
แล้วไปเรียนแคลิฟอร์เนียทำไมอ่ะ
ฮะ
ไปเรียนแคลิฟอร์เนียทำไม
คนละอันกัน สมัยนั้นน่ะสมัยเป็นคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก มันจะมีคำพูดที่เขาพูดแซวๆกันในกระทรวงมหาดไทยว่า อยากได้ดีกระทรวงนี้ต้องจบเน แต่ไม่ใช่เนตินะ เนวิน <laughs> ต้องจบมหยาม ไม่ใช่มสยามจริงๆนะ พูดถึงศักดิ์สยามอะไรอย่างงี้นะเขาแซวกันอย่างนั้น เพราะตอนนั้นสองคนนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในกระทรวงมหาดไทย
คิดประเทศมันเรื่องของเล่นมันมีเวลา
มีเวลานะ
พูดเล่นหัวกัน
เออเออเออ
ไร้สาระอย่างเงี้ยปัญหาสุมหัวประเทศเนี่ยประเทศชาติจะจะ ประชาชนลำบากเจ็ดประเทศไทยเจ็ดสิบล้านคนนะครับ
เจ็ดสิบล้านเจ็ดสิบล้าน เออเออ
มากกว่าประชากรฝรั่งเศสมากกว่าประชากรอังกฤษนะ
แล้วแล้วคุณพี่แล้วแล้วคุณพี่ดูดิว่าเขาเป็นยังไงล่ะฮะมันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นอย่างเงี้ย ฮะ
คือเรามันเรามีสมความสมบูรณ์ทุกอย่างมากกว่าทุกประเทศในประเทศนี้นะ
ทุกอย่าง เออเออเออ
เรา พม่าก็มีประชากรน้อยกว่าเราเวียดนามก็มีแปดสิบเก้าสิบล้านคนใช่ไหม
ค่ะ อืมอืมอืม
โอเคฟิลิปปินส์มีร้อยล้านคน
อืม
อินโดมีสองร้อยกว่าล้านคนนะ
ค่ะ
เรานี่มีแค่เจ็ดสิบล้านคนนะ
ค่ะ
ภัยพิบัติธรรมชาติก็ไม่มีภูเขาไฟก็ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะ
ไม่มี มีมีภัยพิบัติมนุษย์นี่แหละ
มึงมีนักการเมืองโกงนี่อย่างเดียวครับ ประเทศชาติมันชิบหายหมดเลยจริงๆนะ
เออเออเออ
ไม่ไหวจริงๆนะ
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์ถึงบอกว่าถ้าเมืองไทยไม่มีคอร์รัปชันนะบ้านเมืองเราสามารถ ปูด้วยทองคำ
เออปูด้วยทองคำไปเลย
ฝังเพชรยังได้เลย
อือหืออืมอืม
แต่ไม่เจอพวกมหาวายร้ายพวกนี้นะโอ้
เออ จบกันใช่ไหม
สุมหัวก็ร้องเพลงจะกินบ้านกินเมือง
ฮะ ก็นี่ก็นี่จนกระทั่งเป็นที่มาที่ในท้ายที่สุดเนี่ยได้มาเป็นประธานสวมันก็มีที่มาที่ไป พอเขาสนิทกับฝั่งบุรีรัมย์นั่นเอง คุณพี่
เขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อประเทศแล้ว
ฮะ
เป็นชื่อประเทศ
จะเป็นประเทศบุรีรัมย์แล้วใช่ไหม
อ่า
เออต้องอย่างนั้นเลยนะคุณพี่นะ แล้วก็รองอันดับหนึ่งก็คือพลเอกเกรียงไกรอดีตผู้ช่วยผบทบนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนวปอหกสิบเอ็ดรุ่นหกสิบเอ็ดของคุณอนุทินนั่นเอง
นี่แหละมันมันมัน connection ที่มันยังไงอ่ะ มัน
เออใส่ชื่อผิดนะคะต้องเป็นชื่อพลเอกเกรียงไกรนี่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 
มันอะไรก็ connection ตั้งรุ่นนั้นรุ่นนี้ทุกอย่างเนี่ย
connection ทุกอย่าง
มันจะไหวแบบนี้
แล้วก็ก็เลยมีคนโวยประมาณว่าคะแนนเหมือนล็อกกันมาเลยร้อยห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ได้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เหรอ
คนเมื่อกี้ได้ร้อยห้าเก้า
อ๋อแล้วเก้าคนหายไปไหน
เข้าห้องน้ำ
<laughs> คือให้
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่
คือให้ให้เห็นความแตกต่างบ้างเออ
ให้เห็นความแตกต่างบ้างกระจายไปคนอื่นบ้าง
ถ้ามันถ้ามันร้อยเก้าเก้าหมดทั้งหมดอย่างมันก็
เดี๋ยวน่าเกลียดน่าเกลียดเดี๋ยวเขายิ่งบอกเราบล็อกโหวตอยู่
น่าเกลียดกันไปสิแล้ว แล้วคุณน้อยโสพลนั่นเท่าไหร่
อุ้ยได้เยอะได้เยอะ
ฮะ
ได้เยอะคุณบุญส่งน้อยโสพลเนี่ยนะคะ
อ่าเท่าไหร่
ก็ คะแนนที่ออกมาร้อยหกสิบเจ็ด
เฮ้ย
อ่าใช่
มากกว่าประธานอีกเหรอ
มากกว่าประธาน
เหรอ
อืม
ประธานร้อยห้าสิบเก้าเองนะ
อ่ะก็เพราะว่าเขาบอกว่าต้องการจะกระจายเพื่อไม่ให้ดูเป็นการบล็อกโหวตคนของตัวเองคุมสภาหมด
อันนั้นก็เลยร้อยห้าสิบเก้าบวกอีก
ก็เลยกระจายให้คุณบุญส่งใช่ไหม
ที่เหลือ
และคุณบุญส่งก็ได้ยังได้เสียงจากสวอิสระไง ก็เลยเยอะ
ไม่ไม่ใช่ในนั้นมีสองร้อยคนใช่ไหม
สองร้อย
แล้วแล้วแล้ว เอาที่เหลือมีเงี้ยสี่คะแนนเหรอ
อืม
แปดคะแนน อังคณาสิบแปดคะแนนอ๋อ
อืม ลงคะแนนทั้งหมด ร้อยเก้าสิบเก้า
เมื่อเสียงสอง
อืม
อืม ก็
น่าจะมีกลุ่มสวไม่สีขาวก็สวอิสระเนี่ยค่ะที่มาลงให้
อ๋อทำไมเขา เออเขาเขาสมัครเป็นคือเขาโหวตทีละคนทีคนทีใช่ไหม
ใช่ใช่คุณพี่
อ่า
อืม
มันที่จริงต้องต้องงี้เลยบอกว่าโหวตเลย
โหวตเลยแล้วเรียงอันดับหนึ่งสองสามเออ
เรื่องมาใช่ มากสุดก็ได้หนึ่งได้เป็นประธานไป
เออ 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 เออเออ
แล้วก็ถัดมาก็ประธานคนที่หนึ่งรองรองหนึ่งรองสอง
เออ เออไม่ไม่ไม่อย่างนั้นนะสิ ไม่อย่างนั้น
โหวตนี้เลย อันนี้กว่าให้มันหัวไผ่เป็นไผ่ไง
เขาแยก เขาแยก อืม เอาละ อ่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ
เออ
เดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คงได้คุยกันต่อนะคะ วันนี้ก็ได้ตามที่ก่อนนะ อื่นๆไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ ยังไงซะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ